แดดส่องหน้า อุ้ย นั่งเลย ช่วงนี้แดดร้อนนะครับ คือกล้องตั้งบนผักมันจะยุบๆหน่อยนะครับ ผักที่เขารื้อขึ้น ตามมาซัดนี่ครับ กัดเป็นไอ้ป๊อก 2.5 ครับเหยื่อบายนะเจมสีส้มตัวนี้ ตามออกมากัด2ที ตุ๊บแรกไม่โดน ตุ๊บ2เรียบร้อย เสียงลั่นจริงครับ ไม่ได้อวย ฟังเสียงเอา ในคลิป เสียงลั่นๆนะครับ ขนาด 2.5 เซนนี้ โอ้โห สุดยอดเลยตัวนี้ ลั่นมาก โอเค เดี๋ยวลองลุยกันต่อครับ อยู่ในร่มจริงครับ ฝั่งไหนดีวะเนี่ย ฝั่งนี้ดีกว่าผมว่านะ แต่มืดจังวะ ไม่เป็นไรฝั่งนี้เลยถ้างั้น สักครู่นะครับเช็ดก่อน เดี๋ยว นี่ครับ ใสสวยเลยตัวนี้อ้วนๆเลย นี่ สกัดเป็นไอ้ป๊อกนะครับ เหยื่อบายนะเจมสีส้มไอ้ป๊อก 2.5 ครับตัวนี้ คือดันน้ำออกมาตบ ตุบแล้วก็ ตุ๊บแบบ เหมือนกบยางอ่ะผมก็ลดคันให้ด้วย <laughs> เรียบร้อยงัดเบาๆใสสวยครับ นี่ หลบร่มอยู่นี่ครับตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย ใช้งานได้ทุกสภาพหมายนะครับ จริงๆมันต้องตีเป็นพวก เหยื่อยางนะครับ สภาพหมายแบบเนี้ย แต่ผมลองใช้เป็นไอ้ป๊อกมัน ติดปลายคันเบ็ดอยู่พอดีขี้เกียจเปลี่ยนเหยื่อครับ ก็สภาพหมายแบบนี้ก็ใช้งานได้ผล โอเค ไอ้ป๊อก เต็มๆจะลุยกันต่อครับ ไอ้ป๊อก 2.5 สื่อโหลดตูมยิงช่องเนี้ย น่ามีตัวมาหลบลบ จนได้นะ นี่ เสียงกัดอย่างกับตัวเป็นโลมืดป่ะวะเนี่ย โอ้ฝั่งนี้น่าจะดีกว่าครับเดี๋ยว ลมด้วยแหละ ผมว่า ฝั่งนี้ดีกว่า ลมมาฝั่งนู้นด้วยครับ ก็คือ โอ้ยลม นี่ครับไซส์นี้ เต็มเงี้ยงเลยครับกัดเป็นไอ้ป๊อกนะครับ 2.5 เหยื่อบายนะเจมครับสีแดง เต็มเต็ม ก็คือตรงนี้นะครับผมเดาว่าปลามันหลบร่มแล้วก็ พยายามตีให้เนียนครับตีให้ถึงหญ้าลากลงตีให้ถึงหญ้าลากลง เนียนๆเลยตอนนี้ ก็เป็นเทคนิคขั้นพื้นฐาน ตีให้คล้ายธรรมชาตินะครับ ให้เหมือนกบเหมือนเฉียดโดดลงมาจากหญ้าครับ กัดแบบไม่ระแวงเลยครับฟังเสียงขนาดอยู่ไกลๆก็ตก อย่างกับตัวเป็นโลเลยนะเสียงกัดนะ เอ๊ะ ยังไงก็ไม่รอดครับไอ้ป๊อก โอเค ลุยกันต่อครับลองหามาใช้ดูนะครับเสียงลั่นๆเลย ไอ้ป๊อก สื่อรถ จนได้นะ <coughs> จริงๆหมายนี้มันต้องใช้เป็นกบยางนะครับน้ำไม่ได้เยอะมาก แต่ผมลองแล้วไม่กัด ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นไอ้ป๊อกนะครับ รู้เรื่องเลย นี่ ไอ้ป๊อก นี่ครับ เดี๋ยวจับดีๆก่อนครับ นี่ ใส่ก็พอได้ครับ กัดเป็นไอ้ป๊อก 2.5 นะครับสีส้มเป็นเหยื่อบายนะเจมนะครับ เสียงลั่นๆครับตอนแรกตีกบยางไม่เอาเลยเปลี่ยนมาใช้ไอ้ป๊อกได้เรื่องเลย ก็เราก็ต้องใช้ action ของเหยื่อนี่ตามสถานการณ์นะครับบางทีเหยื่อหนึ่งมันไม่เอาก็ต้องเปลี่ยน บางทีเหยื่อรุนแรงมันอาจจะไม่เอาก็ได้ครับก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เหยื่อเบาก็ ลองดูครับ ตรงเนี้ยผมเห็นว่ามันมีฟองขาวๆขึ้นอยู่นะ เหมือนมันจะตามกัดนะครับ ก็เลยย้ำไปอีกไม่กี่ไม้ 2-3 ไม้นี่แหละ ไอ้ป๊อกโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับไอ้ป๊อก 2.5 สื่อโหลด